สวัสดีครับเพื่อนๆลุงพานทองใจดี วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่ลุงพานทองใจดี รับคุณพ่อคุณแม่ไปรับประทานอาหารเที่ยงกันนะครับ ที่ร้านอาหารบ้านนานะครับ ก็ได้ นึ่งปลาให้ท่านนะครับ มีนึ่งปลา มีอ่อมไก่ มีแกงไข่มดแดงผักหวาน แล้วก็ตำถั่วครับ นานๆทีจะได้ออกมาเปลี่ยนบรรยากาศรับประทานอาหารนอกบ้านกัน ท่านบอกว่าอาหารอร่อยทุกอย่างเลยครับ เห็นท่านอิ่มอร่อยแล้วก็ดีใจครับ พรศักดิ์สิทธิ์ที่ดีประเสริฐ คือพรที่กล่าวจากปากพ่อแม่ ฉะนั้นหากเราอยากจะทำบุญ อยากจะได้บุญ หรืออยากได้พรให้ชีวิตเป็นไปตามที่หวัง ไม่จำเป็นต้องไปสรรหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนเลยนะครับ เริ่มจากพ่อแม่ของเราซะก่อน